สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนในการเพิ่มยอดคนดูนะครับไลฟ์สดของ Facebook นะครับ ส่วนคนที่มียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับกำลัง live stream อยู่ และมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยก็สามารถเพิ่มเนี่ยครับยอดคนดูไลฟ์สดเนี่ยครับตามผมกันได้เลย ส่วนวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับให้คุณผู้ชมนะครับเข้ามาในเว็บไซต์นี้เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า KMMKTS นะ ส่วนการเข้ามานะครับก็สามารถ search ว่า KMMKTS หรือจะคลิกเข้ามาหรือที่ข้างล่างคลิปนี้ก็เลยการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะ การเข้ามาสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นนี่เขาจะเราลงชื่อเข้าใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้กันไปได้เลยนะส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะฮะ ครับวิธีการสมัครใช้งานก็ง่ายๆเลยนะฮะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆไปเลยก็ได้นะ ต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตรงนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยส่วนที่จะสมัครใช้งานใน Google สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลย เมื่อการสมัครที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาชื่อผู้ใช้ แล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะส่วนคนที่สมัครใช้งาน Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ที่ Google ตัวนี้ไปเลย ก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะ การกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เลือกใช้กันเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมต้องการที่ใช้นะครับของ Facebook นะก็เริ่มที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ หลายหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะ ตัวนี้เผื่อเลือกใช้เนี่ยหมวดหมู่เนี่ยเพิ่มคนดู live stream S3 ตัวนี้เลยกดเลือกไปเลย จากนั้นมีบริการตรงนี้ให้เราเลือกใช้หลายบริการกันเลยนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับจะมีrate ราคาที่แตกต่างก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะตัวนี้เผื่อเลือกนี่ครับบริการแรกเลยก็เลือกไปเลย จากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันเป็นคำอธิบายหรือหมายเหตุสำคัญของเราเองก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการมาลิงก์ก็คือเป็นลิงก์ของไลฟ์สดมาเลยก็ไป copy ลิงก์ไลฟ์สดมา จากนั้นเอาลิงก์ไลฟ์สดมาใส่ลงไปในช่องนี้ใส่จำนวนหรือปริมาณด้วยกันที่เพิ่มเข้าไปได้เลยตอนนี้การตั้ง100ก็ใส่100เข้าไปนะครับ อาจจะใช้การคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย นะครับการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ววันนี้นะก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อได้นี่ครับก็เข้าไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปตรงนี้ ส่วนนี้เป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านี่ครับ ส่วนตัวนี้เป็นนี่ครับสถานะของเว็บไซต์มันบอกเราอยู่ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตัวนี้ก็คอยเปิดกันไปดูว่าคนดูไลฟ์สดเพิ่มขึ้นมายังไงนะครับ ตอนนี้ผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะจะมีช่องทางสแกน QR Code นะครับโอนเงินแนบซิมนะแล้วก็อั่งเปา wallet นะก็สามารถทำตามตรงนี้กันไปได้เลยวิธีการของอั่งเปา wallet นั่นเองต่อมาจะเป็นชิวเพย์นะครับชิวเพย์ก็จะเป็นการเติมเงินที่มีหลายช่องทางกันเลยจะมีช่องทาง TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆเข้าด้วยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ต่อมาจะเป็นนี่ครับคริปโตนะครับคริปโตก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศนั่นเองก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะพวกบิตคอยน์นะครับอยู่ด้านล่างก็สามารถใช้กันได้ด้วย ส่วนวิธีการขั้นตอนการดำเนินการก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วสามารถทำตามกันไปได้เลย ส่วนด้านขวามือตัวนี้นะจะเป็นประวัติการเติมเงินที่เติมเงินเข้ามาก็จะขึ้นมาให้กับเราเห็นว่าเติมเงินไปเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมานะจะเป็นเมนูบริการนะจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้นะครับก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตัวนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตัวนี้ก็ได้เลยจะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วนะสามารถเลือกใช้กันได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยนะส่วนตัวนี้เป็นลิงก์นะก็สามารถ Copy ลิงก์ตัวนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมที่ใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะส่วนด้านตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านตัวนี้ให้เข้าใจกันแนะนำเพื่อนได้เลยนะ ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ทันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้นะก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นะก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ใช้งานแล้วมีปัญหาอะไรครับยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันเลยก็พี่หน้าคำซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ครับก็คลิกเข้าไปเลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อก็ได้เลยสำหรับคนที่มีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อแอดมินสอบถามกับแอดมินกันไปได้เลยนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะเปิดขึ้นเมนูต่อยอดคนดูและส่งเราเพิ่มมาหรือยังนะฮะ เห็นไหมต่อยอดคนดูและส่งเราก็เพิ่มมาให้เราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มมาเป็น121เลยนะครับก็จะเดิมที่1เองนะตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น121เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเพิ่มขึ้นมาไวมากๆแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับ ถ้ายอดขึ้นมาเยอะเกินไปนะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับก็เป็นการแถมของเว็บไซต์นี้ ก็สำหรับชมท่านใดที่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์นี้ในการฝึกการที่จะใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ก็ได้เลยนะจะได้ไม่ search หายากในงานส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะก็สวัสดีครับ